ต้กัทุงกำลังจับตามองคุณเอ้าไปไนกันกิน <abajo> ว่ะงกิน <Hello>, ว่ะพ่แจก้แกว่ะพี่จทำเไลงทำเพลงเท่ากับเป็นเป็ดร้อ ขวาเป็นอะไรพี่ก็ทำทุกตานะเนาะใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ท่านคือเจเนเดียนเจเนเดียนเนาะไม่เชื่อลองแปดดิเอางี้ได้เพราะว่าน้องพี่ไม่กินน้องเดียวกันเดียวกันเขียวปะโอเคไม่กินน้องเพราะว่าเมื่อกี้ไปลานแต่หผมอิจฉาเอาไปกินเลยโอเคเดอเดอกไปดอก อดดิเป็นคนดีตอนนี้เป็นคนดีกินเลยกินเลยกินไม่ได้เป็นคนดี vontade. พี่เป็นที่เป็นสารเตี้ยไม่ใช่พี่ยิงไมล่ะมาดีพี่ยิงต่อเลยได้พี่เป็นสารเตี้ยเชื่อไหมยังสารเตี้ยขอโทษนะพี่เป็นสารเตี้ยพี่ข้าได้ฟีตัวหนึ่งไว้ได้มันไม่เชื่อและได้บอกว่าไม่เชื่อเ็าลองยิงไอต่อพี่ก็เลยยิงซะ ขามิงขามิงเกอยจะต่อสิ่งละตุ๊กตุ๊ไม่เชื่อว่ะี่ไปฆ่าซะเลยพี่บอกพี่เป็นสารเตี้ยเชื่อเบียงเชื่อแล้วเนาะพี่ใส่สะอาดไม่เหลือกระสุนแล้วด้วยน้องเป็นไรพี่ไปนำเพลยเปืี่นลั่นนะเปืี่นลั่นนะเปลี่นลัานนะเพราะว่าพี่นารักเพลงถึงได้เป็นแบบนี้พี่เป็นแอมเพอเชื่อป่ะไม่ใช่พี่ลัานให้ดูนัดหนึ่ง ไม่ได้ยิงทังนั้นเลยน้องไปน้องคายพี่ออกมาตอนไหนไอ้ตายแนมตายแม่แม่พี่มีข้อมูลพี่โดนนกกระทุงอมแล้ววันนี้ฆาตะกร มาฆ่าตัวที่อมพี่ก็เลยหลุดออกมาไอเด็กก็คืออไอเป็ดที่วันสีออกน้ำเงินเข้มเข้มอ่ะมันฆ่าแล้วพี่ก็เด้งออกมาเนาะแย่มากเือป่าถูกตัวด้วยนะ ไอ้ค,อคิดกูตกใจยังมีแขนมาจากไหนวะไอสัตว์ขอ,ออยจากท้องตะวันค่ะ <c oughs> เด็ดแม่ <c oughs>